ป๊าดมาแบบนี้ฉันจะทำอะไรได้ ตกทั้งวัน นะคะตกทั้งวันจริงๆค่ะ นะคะนี่ค่ะ นะจ๊ะ นั่นนั่นนั่น ไม่มีหยุดจ้ะมีแต่จะแรงขึ้นนะคะทุกคนนะคะ นะ มีแต่จะแรงขึ้นนะคะนี่ค่ะ นะคะ ตกตก เบาแล้วก็แรงเบาแล้วก็แรงนะคะทุกคนนะคะนี่ค่ะ น้ำขังแล้ว นะจ๊ะ ฟ้าก็มาเป็นระยะระยะค่ะ นะคะนี่ค่ะ อุ๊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  โอ้ย นี่ค่ะ นะจ๊ะ น้ำเริ่มขังแล้วค่ะทุกคนคือตกแรงอะเนาะ ฝนตกแรงน้ำมันก็เลยขังเนาะมันระบายไม่ทันนะจ๊ะ นะคะคือเข้ามาเป็นสู้ๆเลยอะแล้วก็หยุดแล้วก็เบาแล้วก็ตกสลับกันอยู่แบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเริ่มขังแล้วจ้าทุกคน นะคะ นี่ นะคะ นี่ น้ำเริ่มขังแล้วน้ำไหลไม่ทันแล้วค่ะทุกคน นี่จ้ะนะคะ น้ำมาจากเอ่อถนนเนาะเพราะว่า อ่าหน้าบ้านเรามันต่ำเนาะ ก็ไหลมาจากถนนนะ ทำให้เป็นน้ำขังแล้วจ้ะนะคะนี่ค่ะ นะคะ นี่ นี่มาดูนี่ค่ะนี่ค่ะน้ำขังนะ นี่จ้ะ คือตกแรงเนาะทำให้น้ำขังนะจ๊ะทุกคน นะคะ นี่ นะคะ เริ่มขังแล้วนะคะถ้าตกทั้งวันอย่างนี้ก็คงขังแบบนี้แล้วค่ะ ผักก็ ก็คงจะเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะนี่ น้ำท่วมผักแล้ว นะคะ เนาะ ก็คงจะหยุด การเติบโตนิดนึงนะคะเพราะน้ำขังนะ ไม่รู้จะเน่าหรือเปล่านะคะรากนะคะทุกคนถ้าขังนานๆแบบนี้นะคะ อาจารย์ นี่ค่ะ นี่ นะคะขาวเลยตกอย่างนี้ทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้า นะคะเอาลมมาอีกนะคะ ลมมาอีกนะคะทุกคน ปาด จะทำยังไงดีเนาะ ให้เธอหยุดตกสักที ว้าย เนาะเนี่ยถ้าตกแล้วจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นะจ๊ะ ถ้าตกแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนนี่ท้องฟ้านะคะ ตกแล้วจะเป็นแบบนี้แหละนะคะโน่น ดู ต้นไม้เราล้มเลยนะคะ เพราะว่าลมลมก็มาเป็นระยะนะจ๊ะ เอ็นล้มเลยจ้ะนะคะ เนาะ นี่ละจ้านะคะ พอตกก็ตกยาวเลยสองวันสามวันไปเลย นะคะ นี่ เอา เอาเข้าไป เอาเสียงฟ้าก็มาแล้วค่ะทุกคน สนุกกันใหญ่ละจ้านะคะ ทีนี้เนาะเนี่ยน้ำขังเนาะ น้ำไหลเร็วนะ เอ่อไหลเร็วเพราะว่าฝนมันตกแรงเนาะมันก็เลยขังอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคน นะจ๊ะ เอาที่สบายใจเลยนะเธอ นะจ๊ะน้ำขังแล้ว ตกไปเลย อยากตกก็ตกไปเลย น้องเอ๋ยไม่ต้องมาบอก <laughs> นะจ๊ะประมาณนี้ละจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมจ้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดให้กำลังใจนะคะ ทุกคนนะคะปาดมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วปุ้ย นะคะนี่ เปียกเข้ามาในบ้านเลยจ้า ลมนะคะทางลมพาฝนมาเข้ามาในบ้านนะคะ ทุกคน อาจารย์ <laughs> โอ้ย <laughs> อยากตกก็ตกไปเลย น้องเอ๋ยไม่ต้องมาบอก หยุดตกเมื่อไหร่ ก็ ชื่นใจเมื่อนั้น <laughs> อย่างนี้เปล่า ต้องอย่างนี้หรือเปล่าคะทุกคน โอ้ยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า บ๊ายบาย